สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปตรงนั้น
พี่ยูยูเกพูดพี่นัท
ว่าอย่าง
ออกเตรียมตัวแล้วศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ว่าจังใส สวัสดีครับพี่แมว พี่แมวทำอะไรอ่ะทำไมพี่แมวเงียบจัง
ได้ปืนแล้ว
Double kill.
ช่วยด้วย
ใครตายอ่ะ เพื่อนตายเหรอ เพื่อนตายไหนวะ พี่แตงไหวไหมน่ะ ไม่ไหวก็ต้องไหวนะชุบเพื่อนแป๊บ เฮ้ย ศพกับพี่แตงนี่ว่ะ ไหนที่ชุบอยู่ไหนวะ อ้าวที่ชุบอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีครับพี่นับ
Triple kill.
นับมาแล้ว โอ้ยหิวข้าวแล้วทุกคน เฮ้ยกระตุก เฮ้ยเจอแล้วเพื่อนโดนแล้ว เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว ไหนวะอยู่ข้างบนเนี่ย
พี่ยูยูเกพูดได้ยินผมไหม
ไม่ได้ยินว่า อย่าง เฮ้อ ว่าอย่างวะ เฮ้ยผมโดนยิงเพื่อน
พี่ยูยูเกพูดพี่ก็แหมผม
Quadra kill.
ฮะ อะไรวะ
พี่ยูยูเกพูดปิดไมค์ทำไม
Dominating.
อ๋อ มันปิดเองโอเคได้ยินไหม
เออได้ยินแล้ว
<laughs> มันปิดเอง เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงกันเลย <laughs> ไม่บอกอ่ะตั้งนาน
โอ้ก็เรียกว่าเงียบ
ไม่บอกอ่ะ อยู่ตั้งนานก็ไม่บอกว่าไมค์ปิดอยู่หูฟังก็ปิดอยู่ปิดทุกอย่างอยู่
พูดอยู่พี่ไม่ได้ยิน
Unstoppable.
ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
เรียกตั้งนานไม่ได้ยินเลยโอ
โอ้โหก็มันปิดทุกอย่างเลยใครปิดอ่ะอยู่ๆมันก็ปิดเองอ่ะ
้
โอ้
ใครจะไปรู้กับพี่อะพี่ปิดมาเองเปล่า
ไม่ได้ปิดเลย มันปิดเองอ่ะ
Rampage.
เรียกตั้งนานไม่ได้ยิน
แล้วไม่บอกอ่ะว่าปิดอยู่ทำไมไม่เตือนอ่ะ
ก็ถ้าเอิญก็พิมพ์ไปใน live แล้วน่ะนะ บอกว่าปิดไมค์ทำไม
โอ้กว่าจะพิมพ์จะจบเกมอยู่แล้วกว่าจะพิมพ์ เกือบจบเกมอยู่แล้ว อยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่จบเลย
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
โอ้มาสิแม่มึงโดนแล้ว
ไหนมันอยู่ตรงไหน ตายแล้วตายแล้ว มันตายแล้วมันตายแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้ใช้ระเบิดเลยอะ
ผมครบแล้วพี่แตงใช้เลยผมครบไปแล้วผมครบ 2,500 แล้ว
ขอของหน่อย
ผมได้มาหมดแล้วระเบิด
เออก็
ของเขิงครบหมดแล้ว ผมไม่อยากได้อะไรละ เฮ้ยขาว เฮ้ย ไหนวะ
Killing spree!
เหลือ15ตัวแล้วทุกคน เฮ้ยพี่แตงมันยิงตรงไหนวะ
ไม่บอก อยากร้องเพลงว่ะแต่อยากท่องบทอาขยานมากกว่า
เฮ้ย ง่วงทุกคน
อยากนอนเหรอ
ง่วงแล้ว ง่วงอะไรเนี่ย เมื่อวานก็นอนประมาณนี้แหละ ทุ่มหนึ่งเมื่อวานนอน
ผมก็ง่วงนะอยากนอน
ทุ่มหนึ่งอะ ทุ่มหนึ่งตื่นตีหนึ่งเมื่อวานตื่นมา live ตีหนึ่งนะทุกคน หลับตอนทุ่มหนึ่งตื่นมาตีหนึ่งอ่ะ
ใครแชร์วิดีโอมาวะอืม
ไม่ได้ live เลยเมื่อคืนนะ live แป๊บเดียวนะหลับ
ไม่ได้ไปดูเลยอ่ะ
ง่วงนะ เฮ้ยข้างหลังวะ
ข้างหลังติ้ว
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนโดนแล้วข้างบน
ได้ยินไหมนี่
ว่าอย่าง
อืม
วะ
ไม่ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วแต่ว่าหูฟังพังเนี่ยต้องซื้อหูฟังใหม่แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องหาสปอนเซอร์ก่อนนะทุกคน
ซื้อเลย
หาสปอนเซอร์แป๊บ ใครใจดี
พี่ก็ไปซื้อสปอนเซอร์สิขวดละ12 บาท
ใครใจดีซื้อหูฟังให้หน่อยค่ะ99 บาทครับผม
ไม่มีตังค์ แต่มีตังค์เติมเกม
99 บาทครับผม99 บาทอุ้ย
โอ้ยแหลกเออ อะไรวะ
มันย่อให้เพื่อนผมยิงหัวมัน
อะไรวะ
มันย่อให้เพื่อนเมื่อกี้
อะไรวะ
ผมเลยยิงหัวมันซะ
โหเหลี่ยมมาก
เหลี่ยมจัดเลยยิงเหลี่ยมจัดเลย
โทรศัพท์หล่น ได้ยินไหม
ว่า อ่ะ
ได้ยินไหมตอบ
อย่างอ่ะ
Killing spree!
เฮ้ยอันนี้มันใช้ทำอะไรอ่ะ
ตอบ
ฮะอะไรวะ
หึ
เฮ้ยมันเป็นยันอ่ะมันใช้ทำอะไรยันอ่ะ
ไม่รู้
มันไม่เขียนบอกด้วยอ่ะดูตรงไหนวะมันใช้ทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆวะ
อะไร เหลือสองตัวเนี่ยมันไปไหนวะ ยันระเบิดมันบอกว่ายันระเบิดคืออะไรวะยันระเบิด
ยันระเบิด
เออไว้ทำอะไรอ่ะ
พี่นะอยากร้องเพลงอยากให้พี่หูแตก อยากให้พี่นะหูแตก
เดี๋ยวเพิ่งร้องง่วงด้วยนี่ ร้องไปหลับแน่
ให้ผมร้องหรือเปล่าพี่จะตื่นเลยนะผมร้องอะ
ร้องไปหลับแน่ตอนเนี้ย
<laughs> ถ้าผมล้มพี่น่าจะตื่นแล้วนะ
ทำไมง่วงนอนจัง
ให้ผมร้องเพลงอะไรบอกมา
ร้องเพลงเหรอเอาคาราบาวด้วยกัน บัวลอยบัวลอย
ร้องไม่เป็นอ่ะไม่ค่อยร้อง
บัวลอยบัวลอยขอบัวลอยสักเพลง
เอ่อ มีแต่เพลงหมอลำอ่ะพี่ฟังว่า
ฟังไม่เป็นหมอลำไม่เคยฟัง
เพลงลืมพูดซิปอ่ะพี่
เอานี้แหละคาราบาวนี่แหละคาราบาวง่ายเนี่ยทุกคนก็ร้องได้คาราบาวอ่ะ
มีแต่เพลงลืมพูดซิป ร้องไม่ได้ไม่ได้ร้องนานเนาะ
ใครๆก็ร้องเป็น
<laughs>
สองตัวมันไปไหนวะ มันไปแอบอยู่สาย
เอาเพลงลืมพูดซิปให้พี่นัท
ฮะ
เอา
อะไรนะ
เพลงลืมพูดซิป
เพลงรู้สิลืมฉันลืมรู้สิบจ้า ฉันลืมรู้สิบจ้า
<laughs>
ใช่เพลงนี้ปะ
ยังไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะ
ผมจำท่อนร้องไม่ค่อยได้อะ ใครอ่ะพี่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนอ้าวชนะแล้ว
อ้าวพี่ไม่เห็นจริงอ่ะ
ไม่เห็นใครอ่ะ
เห็นอ่ะยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะ
<laughs> ไม่เห็น
งงอ่ะ